มาดูนะครับว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ
โอ้ยออกจากนั้นเลยมึง
ได้เห็นแล้วได้เห็นแล้วนี่
วุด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 เลยโอ้วิ่งแล้วโดดแล้วโดดเร็วเร็ว โอ้โหโอ้โหย้อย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 อัดเลย
อ่าเอาละครับพี่
เราจะเก็บไหมตัวนี้ เปิ้นเปิ้นเปิ้นตั้งก่อนเก็บเปิ้นเปิ้นเก็บใต้เปิ้น
อ่า
เก็บเก็บเก็บใต้เปิ้นเปิ้น
ลงมาลงกัน
เก็บใต้เปิ้นเปิ้น
ดูนะครับ
มาแล้วโอ้ยเป็นลูก
ปลากุเลาหรือเปล่านะครับ
เปิ้นอันนั้นปั้นแล้วยัง
มาดูกัน
เดี๋ยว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 เปิ้นอันนั้นปั้นแล้ว
อ๋อคุณเราครับคุณเรา
อย่าเนี่ยมันจะปั้นมันเนี่ยโอ้โหได้แล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหนู่นครับ
โอ้ย
แล้วออกต่อ แล้วออกต่อว่าแล้ว
กุเลาแน่นอนครับ
เปิ้นไหนไหนที่
เดี๋ยววัดมาจากนี้
เปิ้นเปิ้นมาตั้งนี่
เอาไปเลย
เอาเอานี่
ยกเลย
แล้วออกต่อ
เออ
ตัว
โอ้โหนะครับ ปลากุเลาครับผม สมฉายานะครับ
คุณเราครับคุณเราครับ
นักล่าปลากุเลาครับ หนึ่งแต้มเลยครับวันนี้
ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ
โอ
นี้
ย
่
ไซส์ใหญ่ด้วย
ไซส์สวยครับไซส์สวย
สวยงามจัง ยาเลยออกกันโอ้ย วุดวุดวุดเลยยอกันออกโอ้ย
นี่ครับ
ไซส์สวยตัวนี้ครับไซส์สวย
สวยงามครับใจนี้โอ้ยกินแนวไก่ว่าแล้วโอ้ย
<laughs> อุ้ยไซส์ใหญ่ครับ
มัน มันกินแนวไก่ คือ โอ้ใช่สวยจัง
นี่ตีได้ไหมครับนี่
ว่า ว่าแล้วมันตาผมอยู่
ชูมือหน่อยครับชูนิ้วนะครับกดเยี่ยมหน่อยครับอ่านี่ครับ
ครับ มันคอยครับทำงานแล้วครับ บอกแล้วมันมันคอยผมอยู่บอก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 กล้วยแล้วเมื่อวานว่ามันคอยผมอยู่ ตั้งอะไรเลยไหม บอกแล้วมันคอยผมอยู่เนี่ยอย่าเลยติดปากอ่ะมันทำท่าจะอ้าปากแล้ว
เดี๋ยวครับรอก่อนนะครับ
นั่นเห็นไหมแผลแผลกว้างเห็นไหม เห็นไหมนั่นน่ะดูดูดูเลย
ครับอืมใหญ่
อ่า
ถ้าไม่มีสวิงนะโอกาสได้มันน้อยมากพอเราหยุดพอเราเราดึงตัวนี้มันจะหลุดออกมาเลยมันจะหลุดเบ็ดออกมาเลยปลาไปเลยทีนี้เพราะนั้นตกของเราต้องมีสวิง
เขียว ครับผม
ครับนี่มามาแล้วครับ
ใสสวยใสสวยตัวนี้ถึงกิโลไหมครับตัวนี้
โอ้โห หนึ่งกิโลครับ ไม่สบายสบายเลยตัวนี้หนึ่งกิโลกว่านิดหน่อย ลากอึดอึดอึดโอ้โห
อ่า
มาแล้วมันคอยผมอยู่สวยจัง
โอเคครับ นักล่าปลากุเลาตัวจริงครับ
สวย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 